สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel พาเพื่อนๆมาดู ไม้ฉีก <laughs> ไม่ใช่ไม้ฉีกต้นไม้ที่ใบฉีกนะคะ อีกหนึ่งชนิดนะคะ นี่นะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ในกระถางนะคะ เราใส่ใน น้ำนะคะ ใส่ในโอ่งดินน้ำนะคะ เพราะว่าเราไปขอซื้อพี่เขามาแบบลักษณะที่ตัดกิ่งแบบนี้นะคะ ตัดกิ่งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาปลูกเองนะคะ เราก็เลยแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เพื่อความสดชื่นเนาะ เพราะว่าเราได้เขามาก็เย็นแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะ น้องมีชื่อว่า บอนจินนี่นะคะ มอนจินนี่นะคะ มอนสเตล่านะคะ แต่จริงๆน้องไม่ใช่ตระกูลมอนสเตล่านะคะ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษยืดยาวเลยค่ะ ที่เราจำไม่ได้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ถ้าเขาเรียกกันทั่วไปเขาก็จะเรียกว่ามอนจินนี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะใบที่แบบ ฉีกๆเหมือนกันค่ะ แต่ว่าน้องก็เป็นแบบใบสีเขียวเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วจะบอกว่าใบที่ออกมาใหม่อะค่ะ โหแบบมันมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ มันเงามากเลย แล้วก็น้องก็เป็นสีเขียว เข้มเลย แต่ว่าพอดีว่าได้มาแบบ นิดนึงนะคะ ในการขนย้ายถูกน้องถูกทับนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ จะให้ดูแบบว่าน้องออกมาแล้วแบบโห อันนี้ไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะ เห็นไหมคะ ความมันเงาของใบไม้สีเขียวๆเนี่ย มันทำให้เราหลงเสน่ห์ได้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ นี่ แล้วเราก็ได้มานะคะ มอนจินนี่นะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ได้มาหลายกิ่งเลยนะคะ ก็พี่เขาก็ตัด แบ่งปันให้นะคะ ในราคาที่ไม่แรงนะคะ นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เราก็จะมาปลูกให้เขาเลื้อยกันต่อไปนะคะ ถ้าเป็นเอ่อของไทยๆอะค่ะ เขาจะเรียกบางคนเขาจะเรียกว่า พลูฉีกนะคะ คนสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าพลูฉีกนะคะ ยิ่งถ้าเขาอยู่กับต้นไม้อะค่ะ เขาจะแบบใหญ่โตมากเลยนะคะ วันนั้นพี่ที่รู้จักอะค่ะ เขาส่งรูปมาให้ดูว่าอันนี้ต้นอะไร เขาจะตัดทิ้ง เราก็เลยบอกว่าอุ้ยพี่มันรู้สึกว่าจะเป็นพลูฉีกนะคะ แล้วก็แบบใบใหญ่มากเลยค่ะ ขึ้นต้นไม้นะคะ ก็สรุปแล้วสุดท้ายคือแบบบอนจินนี่นั่นเองนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีใบอ่อนที่แตกมาใหม่เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่เวลาใบอ่อนที่เขาแตกมาเขาจะเขียวแบบ เขียวน่ากินเนาะ นี่ <laughs> เป็นหนอนนี่คงอร่อยเลยนะคะ แต่อย่ามากินเลยนะคะ หนอนแต่แปลกนะคะ หนอนก็ ชอบไปกินพวกใบบอนซะมากกว่านะคะ เขียวๆนี่เราก็ยังพอรับได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะแตกมาใหม่ง่ายเนาะ แต่แบบใบบอนนี่คือบอนสีเนี่ยเขาจะแตกมาใหม่ช้าหน่อยอะไรเงี้ย ก็น้องชิเมโจไดก็ชอบมาหม่ำของเราอร่อยอร่อยทุกวันเลยนะคะ วันนี้เราจะทำสูตรใหม่นะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะกำจัดน้องชิเมโจไดนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นสูตรธรรมชาติค่ะ เราไม่อยากใช้สารเคมีเนาะ เพราะว่าเราก็สัมผัสกับเขาทุกวันนะคะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะ ก็จะกินไปบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ได้ทำจำหน่ายนะคะ ทำเพื่ออ่าดูแล้วมีความสุขนะคะ แล้วก็แบ่งปันกันบ้างอะไรเงี้ยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel ก็ฝากน้องมอนจินนี่นะคะ ไว้ในอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะคะ นี่ได้มา สามสี่ กิ่งเลยค่ะเพื่อนๆ พี่เขาแบ่งปันให้ในราคาที่ไม่แพงเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปลูกยิ่งมีแบบนี้นะคะ ยิ่งปลูกง่ายเลยนะคะ วัสดุปลูกของเขาก็ไม่ยากเลยค่ะ เราก็จะเอากับมะพร้าวสับนะคะ ผสมกับอินทรีย์วัตถุเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่กระถางเลยค่ะ แล้วรอให้เขาเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็บางต้นเนี่ยเราก็จะไว้เขาใต้ต้นไม้ แต่ที่เราวางไว้ใต้ต้นไม้ไม่ได้ เพราะน้องแมวเหมียวบ้านเราอะค่ะ เพื่อนๆ ชอบขึ้นต้นไม้ค่ะ น้องเนี่ยทำต้นไม้พังยับเยินหมดเลยค่ะนะคะ เพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะ สวัสดีค่ะ